สวัสดีครับ วันนี้นุมิก้าจะพาพี่ๆน้องๆ ไปรู้จักกับผลไม้ที่มีประโยชน์กันนะครับ สตรอเบอรี่ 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 watermelon watermelon แตงโม pear pear ลูกแพร banana banana กล้วย mango mango มะม่วง lemon lemon เลมอน pineapple pineapple สับปะรด kiwi fruit kiwi fruit กีวี apple apple แอปเปิ้ล orange orange ส้ม star fruit star fruit มะเฟือง พี่ๆน้องๆ ก็อย่าลืมไปฝึกท่องกันนะครับ จะได้เก่งๆ บ๊ายบาย